เสียงธรรม ยามอรุณ วันเสาร์ที่หก เดือน กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช้านี้ณศูนย์ปฏิบัติธรรมไทยนเรศหาดใหญ่สงขลา เป็นช่วงเวลาของการกลับมา เติมองค์ความรู้คือปัญญาให้กับจิต อันเป็นธาตุชีวิต ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ เป็นธาตุ ต้นกำเนิดเป็นธาตุก่อเกิดสรรพธรรม เป็นธรรมธาตุ ธาตุตั้งต้นแห่งธรรมทั้งหมด หากไม่มีจิตก็ไม่มีอาการทั้งหลาย นามธาตุรูปธาตุเกิดได้ ก็เพราะมีจิต จิต เป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ หมายความว่า ความเป็นตัวตน ไม่มี ความบริสุทธิ์หมดจด อย่างยิ่งยวด โดย ไร้ซึ่งความแปดเปื้อนใดๆนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าจิตจิตเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ ว่าง จากความหมาย ใดๆความหมายแห่งความเป็นตัวตน มีความหลุดพ้น จากภาษา มีความ พ้นจากสมมุติทั้งปวง พ้นจากนามธาตุ และรูปธาตุ พ้นจากอาการทั้งหลายพ้นจากสังขารทั้งปวงพ้นจากขันธ์ทั้งห้า สิ่งนี้สมมุติชื่อว่าจิต จิตเป็นธรรมธาตุ เป็นต้นกำเนิด เป็นธาตุ ที่มีอยู่ก่อน <coughs> ธรรมทั้งหลาย จะเกิดสักเท่าไหร่ก็มีจิตตั้งต้น มีจิตอยู่ก่อน มโนบุพพังคมาธรรมา ธรรมทั้งหลายมีจิตเป็นหัวหน้ามีจิตเป็นประธาน มีจิตถึงก่อน ดังนั้นการทวนกระแสกลับ มาตื่นรู้อยู่ภายใน ก็จะพบความจริง ทั้ง ต้นกำเนิด แล้วก็ธรรมทั้งหลาย ทั้งมา มหาเหตุมหาปัจจัย ที่ก่อเกิดสรรพสิ่งสรรพธรรม และธรรมทั้งหลายที่ปรากฏมีขึ้นได้ตามเหตุปัจจัยนั้น ดังนั้นชื่อว่าเป็นการเรียนรู้ เป็นการศึกษาที่ครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์แห่งการศึกษา เราทั้งหลาย ผู้ขวนขวายแสวงหาความจริง คำว่าผู้ก็สมมติชื่อแต่ความจริงนั่นคือจิต เราทั้งหลายคือจิต อันเป็นธาตุชีวิตว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ เป็นธาตุตั้งต้นแห่งธรรมเป็นธาตุต้นกำเนิดเป็นธาตุก่อเกิดสรรพธรรม เป็นธาตุที่ไม่เกิดไม่ดับไม่ไปไม่มา เป็น อมตะธาตุ เป็นธาตุที่ไม่เกิดไม่ตาย เป็นธาตุที่คงที่อยู่เช่นนั้น ไม่อาจที่จะยังให้เกิดหรือทำลายให้สลายไปเป็นอสังขตธาตุ ธาตุที่ไม่อาจปรุงแต่ง ยังให้เกิดก็ไม่ได้ยังให้สลายไปก็ไม่ได้ ดังนั้นเราทั้งหลาย จงทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายในเถิดก็จะรู้แจ้งธรรมทั้งหมด เมื่อรู้แจ้งจิตก็รู้แจ้งธรรมการรู้แจ้งจิตนั่นแหละเป็นวิธีที่ลัดสั้นตัดตรง เพราะไม่ต้อง หลงวกวนสับสน กับอาการทั้งหลาย ซึ่งเกิดมีขึ้นได้ตามเหตุปัจจัยและสลายหายไป ก็นามนามธาตุรูปธาตุทั้งหลายนั้น เป็นแค่อาการเป็นแค่สังขาร เกิดมีเพราะเหตุปัจจัยหมดเหตุปัจจัยก็สลายกลายคืนกับสู่ธรรมธาตุคือความว่างเปล่า ดังนั้น อาการทั้งหลายนามธาตุรูปธาตุหรือสังขารทั้งปวง ปรากฏบนธาตุว่างเปล่า และสลายกลายคืนกลับสู่ธาตุว่างเปล่า เพราะเหตุปัจจัยเมื่อมีเหตุปัจจัยก็ปรากฏหมดเหตุปัจจัยก็สลาย คืนกลับ สู่ธาตุตั้งต้น รู้เห็นความเป็นจริงได้ตอนนี้ก็จบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัย เป็นเรื่องที่ไม่ยุ่งยากไม่ลำบาก เป็นปฏิปทาที่ง่ายเรียกว่าสุขาปฏิปทา ขิปปาภิญญาก็ รู้ได้ฉับพลัน ไม่เนิ่นช้า ไม่ยุ่งยากไม่ลำบาก เป็นปฏิปทาที่สมบูรณ์ที่สุด ในปฏิปทาทั้งสี่ ปฏิบัติยากบรรลุยากก็มีปฏิบัติยากบรรลุ ง่ายก็มีปฏิบัติง่ายบรรลุยากก็มี แต่ปฏิบัติง่ายและก็บรรลุ หรือรู้แจ้งธรรม ได้ฉับไวได้อย่างฉับพลัน นี่เป็น ความสมบูรณ์แห่งปฏิปทา สมสมัย ในยุคปัจจุบันนี้ ซึ่งเป็นยุคศิวิไล ธรรมะก็ฉับไว ไม่เนิ่นช้า ไม่สับสนไม่บกวน ไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องลำบากอย่างที่แล้วมา ไม่ต้อง อาศัยท่าทางในการปฏิบัติไม่ต้องอาศัยรูปแบบ แค่ฟังธรรม ทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายในนั้นก็เป็นเหตุให้วิมุตติหลุดพ้นได้ เป็น เหตุแห่งวิมุตติหลุดพ้น ที่ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงใช้ มีคำถามว่าทำไมถึงต้องมีการแสดงธรรมทำไมต้องมีการเติมองค์ความรู้ เพราะนั่นคือวิธีที่ ง่ายลัดตัดตรง ที่สุด เป็นวิธีที่พระสัมมาสัมพุทธะทรงใช้ตั้งแต่ ทรงประกาศ พระสัทธรรมความเป็นจริง ให้กับ สัพพะดวงจิตดวงวิญญาณให้กับเวไนยสัตว์ได้รู้แจ้ง เห็นตาม ความเป็นจริงนั้น จึงทรงใช้ วิธีที่ง่ายก็คือการแสดงธรรมการแสดงธรรมเป็นเหตุให้วิมุตติ เป็นวิธีที่ง่าย ในบรรดาวิธี หรือเหตุแห่งวิมุตติทั้งห้า ไม่ว่าจะเป็นการแสดงธรรมการฟังธรรม ไม่ว่าจะเป็นการฟังธรรม ซึ่งเป็นข้อแรกการแสดงธรรม เป็นข้อถัดมาการสาธยายธรรม การศึกธรรม การปฏิบัติธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้น เหตุแห่งวิมุตติที่ง่ายที่สุดก็คือการฟังธรรม ปฏิปทาที่ง่ายที่สุดก็คือ การฟังธรรม ลัดสั้นตัดตรงมาที่จิต ดังนั้นการฟังธรรม ต้องเอาจิตฟัง และธรรมที่ฟังก็เป็นพระสัทธรรม จึงแมท จึงเป็นเนื้อเดียวกัน จึงสามารถ สมบูรณ์พร้อมได้ในทันที ธรรมที่ฟังต้องเป็นพระสัทธรรม การฟังพระสัทธรรม ก็เป็นปฏิปทาที่ง่ายลัดตัดตรง ทำให้รู้แจ้งได้โดยฉับพลัน ดังนั้นเราทั้งหลาย ก็คือดวงจิต ที่ยังไม่รู้แจ้ง จงรู้แจ้งในความจริงเถิด เราทั้งหลาย ไม่ใช่อื่นใด ไม่ใช่อาการ ไม่ใช่สังขาร ไม่ใช่นามธาตุรูปธาตุ หรือขันธ์ทั้งห้า แต่เรานั้นคือจิต จิตเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ เมื่อรู้แจ้งจิตก็รู้แจ้งธรรม ซึ่งความเป็นทั้งสิ้นคืออนัตตา ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ ต้องทำอะไรขึ้นมา แค่รู้เห็นตามความเป็นจริงเท่านั้น ก็คือรู้แจ้งจิตก็รู้แจ้งธรรม ธรรมทั้งหมดเป็นอนัตตา สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหมด ทั้งปวง ไม่อาจที่จะเป็นเจ้าของหรือถือครอง เพราะไร้ซึ่งตัวตนนั้น สัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะ ธรรมทั้งหลายทั้งปวง ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน อัน ไม่อาจยึดถือครองเป็นเจ้าของได้ ไร้ซึ่งตัวไร้ซึ่งตน ไร้ซึ่งเจ้าของไร้ซึ่งการถือครอง เป็นความสมบูรณ์แห่งธรรม ไร้ซึ่งผู้เป็น ไร้ซึ่งผู้เป็นเจ้าของ ไร้ซึ่งการถือครอง จึงจบสิ้น เมื่อรู้แจ้งความจริงทั้งหมด จบสิ้นการเรียนรู้จบสิ้นการศึกษา หมดสิ้นสงสัย พ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิด ได้อย่างตรงแท้แน่นอนได้อย่างถาวร ไม่กลับกำเริบเป็นอย่างอื่นได้อีก ขอพระสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมด ที่รวมเป็นหนึ่งหน้าต้นองค์ความรู้ จงแผ่ องค์ความรู้อันบริสุทธิ์ หมดจดอย่างยิ่งยวดออกไปให้ไพศาลสำเร็จสำเร็จแก่สรรพดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะอยู่ณ ภพภูมิใดมิติใดอนุใดปรมาณูใดถูกพลังกดทับด้วยมนต์ดำคาถาอาคมใดด้วยแรงอาฆาตพยาบาทใด ด้วยสัจจะใดด้วยความไม่รู้ใด จงมารายหายสิ้นไปเถิดเพราะแท้จริงไม่มีอะไรอยู่จริง จงแจ้งประจักษ์ในธรรมชาติตน พ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิด อิสระ ได้อย่างถ่องแท้หลุดพ้นได้อย่างแท้จริง หลุดพ้นอย่างถูกต้อง เต็มหัวใจจบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัยพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดได้แล้ว จงตั้งสัจจะเป็นจิตพุทธะ ทำหน้าที่ช่วยพระพุทธเจ้าพระอาจารย์และพี่น้องอันเป็นสัจจะ ธาตุแห่งความเป็นพุทธะหนึ่งเดียวกัน เป็นการทำหน้าที่รื้อสัตว์ขนสัตว์ให้หมดไม่เหลือ แม้แต่ดวงจิตเดียวเป็นการปิดวัฏทุกข์ให้จบสิ้นในยุคนี้ การทำหน้าที่นี้เป็นการทำหน้าที่อันงดงามครั้งสุดท้าย ไปด้วยกัน ทุกดวงจิตดวงวิญญาณด้วยเทอญ